ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel ก็เป็นประจำทุกวันอยู่และยิ้มสดใสรับเทพอรุณส่งความสำเร็จให้ท่านด้วยความปีติยินดีหยิบล้านทุกวัน <laughs> ตามนี้ตามนั้นนะครับแต่เมื่อวานนี้ก็โอ้โห สายล็อกเป้านี่สุดยอดจริงๆหวานสั้นก็สุดยอดนะแต่หวานยาวเมื่อวานนั้นเหนื่อยนะหวานยาวท่านเหนื่อยนะเมื่อวานนี้เพราะว่า เมื่อวานนี้ระบบตามระบบเขาก็เหนื่อยนะ เขามาเขามาอะไรสองสองไงของเราสี่สองเขาสองสองไงครับใช่ไหมเออมันถ้าอย่างเงี้ยท่านเหนื่อยนะเพราะเมื่อวานนี้ตามระบบนี่หายนะครับแต่ว่าตัวสี่กับเก้าทำให้เราได้ตังค์ไม่หายนะสี่เก้าทำให้เราได้ตังค์ไม่หายแล้วก็โอเดสเนี่ยเข้ามากับโอเดสเห็นไหมฮะผมบอกแล้ววิธีการอ่ะมันต้องมีเขาเขามาโอเดสเขามาโอเดสเมื่อวานเนี่ยเขามาโอเดสเต็มเต็มเลยนะส่วนในใดสายหวานสั้นนี่ไม่มีปัญหาหวานนี่รับเต็มรับเต็มนะเมื่อวานนี่ตรงโอ้โหตรงเอกทีมใช้ได้ก็ตรงมันมันข้ามรอบนิดหน่อยนะผมรู้สึกว่าจะหกห้าไปอยู่ในรอบทุ่มแล้วมันออกรอบไหนก็ไม่รู้มันมาก่อนนะครับมาก่อนนิดหน่อย <laughs> วานข้ามรอบนิดหนึ่งนะหกห้าข้ามรอบนิดหนึ่งนะเมื่อวานเป็นลักษณะอย่างนั้นอ้าว ก็งี้แหละผมถึงบอกว่าท่านทำไมต้องเรียนผมถึงมาเน้นย้ำอยู่เสมอว่าที่ผมมาตรงเนี้ยผมไม่ได้ มาจับเลขจับเบอร์จับอะไรให้ท่านแต่ผมมาแนะนำตามหลักโหราศาสตร์ตำราพิชัยสงครามสู้จตุรงคโชคเบญจรงคธาตุนะมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นไม่เห็นความสำเร็จส่องดาวเห็นเป็นสถิติกันเลยเนี่ยท่านต้องส่องดาวให้เห็นส่องดาวเป็นเห็นความสำเร็จเห็นไหมครับมันต้องอย่างนั้นนะท่านต้องเรียนจะส่องดาวเป็นต้องเรียนต้องรู้ต้องศึกษารักที่จะเรียนรักที่จะรู้รักที่จะศึกษานะอ้าววันนี้ก็เจอกันนะที่เจอกันนะครับที่เจอกัน กาแฟนะจิบกาแฟวันนี้เจอกันนะเจอกันเต็มเอียดเต็มเอียดอ่าอ่าน่าจะเต็มนะแต่ว่าเมื่อวานนี้มีอ่าท่านแจ้งมาน่าจะแจ้งมาสองคนสองคนว่าอ่ามีภารกิจตีด่วนอ่ะมีภารกิจก็ไม่เป็นไรครับอ่ามีสองคนภารกิจด่วนแต่ถ้าท่านใดจะไปแจ้งมานะสองคนเนี่ยไปแทนสองคนนะไปแทนสองคน <laughs> ไปแทนสองคนครับแต่แต่ก็เอี้ยแล้วล่ะโอเคก็ถือว่าไม่เป็นไรก็เอาตามนั้นนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะไปจิบกาแฟเดือนมีนาคมก็สมัครไปเลยนะฮะท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆล็อกเป้านี่โอ้โหเมื่อวานเป็นอะไรที่สนั่นลั่นเมืองนะสนั่นลั่นเมืองเพราะนั้นท่านต้องรีบอะต่อไปถ้าเกิดอะไรมากๆนี่ผมว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตรงเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยล็อกเป้าเรานี่โอ้โหนิ่งๆมากๆนะล็อกตัวเดียวสองตัวนี่โอ้โห สุดยอดมากนะอ้าวนี่คือวิชาโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามสู่จรุกโชคเบญจรงคธาตุก็มาบอกกล่าวให้ท่านรับรู้แหละเป็นประจำทุกวันเลยเพราะฉะนั้นท่านติดตามรับฟังเราก็ให้มีความรู้ศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะให้เป็นบัญชีความสำเร็จนะครับรักที่จะเรียนรักที่จะรู้รักที่จะรวยเรียนรู้รวยแล้วก็รัก เรียนรู้รวย <laughs> ตามนี้นะครับเอาว่าไปตามนั้นครับ ก็เช้าเช้าอารมณ์หลักอย่างนี้วันนี้จะมาแต่เช้านะครับผมจะขึ้นแต่เช้าให้ท่านด้วยมีรัฐบาลด้วยนะวันนี้มีรัฐบาลด้วยตามนั้นผมจะไม่พูดมากแล้วกันเนาะก็ไม่อะไรมากแหละแต่ว่าทุกอย่างและสาระดีๆก็ขอบคุณครีมน้ำมันม้าบายูนะแล้วก็สบู่สูตรพิเศษนะไซปิ้งเนี่ยนะครับหน้าสบู่ครีมน้ำมันมายูนะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยครับแล้วก็ สบู่แล้วก็สบู่สูตรพิเศษน้ำไซปิ้งเนี่ยท่านก็สามารถสั่งพี่พรได้นะเอาเนี่ยไปยี่สิบชุดนะให้หมดนะยี่สิบชุดอะเอาไปให้หมดเลยแต่บางทีท่านก็เอาไปสองสามชุดเอาไปเลยสองสามชุดเอาไปเลยไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาครับอ่าตามนั้นแล้วกันเนาะอ่าน้ำมันมาบายู สั่งเลย <laughs> ผมก็ว่าไปตามนี้ก่อนนะอ่ะก็ว่าไปตามนั่นแหละอ่ะเรื่องศึกษาเรื่องเรียนรู้อะไรต่างๆนานานะเมื่อวานนี้ใบใบเขียวผมว่าน่าจะสุดยอดอยู่นะลาวก็เอาวันก่อนเมื่อวานไม่มีลาวเลย หน้าใบเขียวก็น่าจะโอเคอยู่นะที่ผมส่งให้ท่านก็น่าจะโอเคอยู่หรอกนะมีดูตัวล็อกเป้าตัวอะไรอยู่มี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 นะครับอ่ามีมี อ่าเมื่อวานนี้ใบเขียวส่งให้ก็โอเคอยู่นะตามนั้นนะอ้าวถ้าอยากได้ใบเขียวสนับสนุนช่องรายการก็อ่าธนาคารออมสินศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง หก สี่นะฮะไอ้สองสี่หกโทษทีอ่าเอาใหม่นะศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกนะฮะสอง สี่ หกนะสอง สามตัวท้ายนะสอง สี่ หกนะครับแล้วก็พุทธิพงศ์อินทรหารนะครับตามนั้นนะอ่าศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกนะครับธนาคารออมสินพุทธิพงศ์อินทรหารนะครับสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับอ่าอาหารแค่แนวก็ลักนะแล้วก็ท่านจะได้ใบเขียวไปประสบความสำเร็จเทพรุ่นส่งความสำเร็จสู่มือท่านแน่นอน เทพรุ่นนี้สุดยอดจริงๆนะเทพรุ่นนี้สุดยอดจริงๆนะเมื่อวานเทพรุ่นนั่นก็สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดเลยใครอยู่ที่กับเทพรุ่นนี้ได้แต่เช้าจริงๆนะเทพรุ่นนี่เช้าจริงๆนะตามชื่อท่านเลยนะสุดยอดมากนะสุดยอดมากๆอ่ะว่าไปตามนั้นนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเรียนออนไลน์เรียนแบบเต็มสูตรนะสี่ชุดคัมภีร์รวยนี่ก็เต็มสูตรเลยท่านเรียนไปแล้วนี่โอ้โหท่านสามารถล็อกได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งออมสินทั้งอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยฮะได้หมดเลยสุดยอดท่านจะล็อกที่ไหนท่านจะไปที่ไหนไปยิงไปเปิดอ่าไปเปิดอ่าสมุดธนาคารออมสินนี่โอ้โหเงินไหลเข้าเงินไหลเข้าอย่างเดียวเลยนะครับอ่าไปไปสมุดออมทรัพย์นะออมทรัพย์นะออมทรัพย์อย่างเดียวออมอย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็สมุดออมสินนะครับเนี่ยถือว่าท่านเรียนว่าเราจะออมทรัพย์ยังไงให้เงินมันงอกให้เงินมันเงยเนี่ยโอ้สุดยอดเรียนรู้ในชุดออนไลน์นะทำยังไงที่จะล็อกเป้าและประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงผมสอนล็อกเป้าให้นะล็อกเป้านี่สุดยอดมากคุ้มคุ้มถ้าเรียนครั้งเดียวคุ้มแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์รับประกันด้วยนะครับรับประกันคุณภาพ <laughs> คือผมรับประกันผมนะหมายถึงว่าผมรับประกันตัวผม ท่านต้องเข้าใจผมรับประกันตัวผมนะส่วนท่านมาเรียนท่านก็จะรู้ว่ารับประกันความรู้ที่ท่านได้แน่นอนชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับนะความรู้ท่านได้เต็มๆเลยครับผมไม่มีปิดบังอยู่แล้ว ไม่มีวางตากลตาม้าอะไรทั้งสิ้นนะมาเต็มๆเลยนะครับตามนั้นเลยให้เต็มๆอ่าให้เต็มๆนะไม่ตามนั้นเลยครับท่านมาเรียนท่านก็ได้แน่นอนนะส่วนคัมภีร์รวยก็ได้แน่นอนนะครับตามนี้แล้วแล้วก็ว่านไปตามนั้นอ่ะว่ามาตามนี้วันนี้ก็เดี๋ยวผมไปไวๆนิดนึงนะวันนี้ไปไวนิดนึงนะวันนี้มีมีงานจิบกาแฟไงก็เราก็เดินมาแต่เช้าให้ท่านนะที่จริงว่าจะขึ้นตั้งแต่กลางคืนแล้วพอดีกลางคืนทำข้อมูลอะไรเสร็จสับเรียบร้อยมันก็เลยดึกไปนิดนึงพอดึกแล้วเราก็จะง่วงง่วงแล้วเราก็สมองไม่ค่อยดีเราก็นอนดีกว่า <laughs> ตามนั้นนะก็ลักษณะอย่างนี้แหละเออมันก็เลยเป็นลักษณะกันแหละนะก็ว่าไปตามนี้เลยก็ตามเช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรนะก็กลับมาเช้านี้แหละให้ท่านนะครับอ่าตามนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาให้ดูนะส่วนท่านใดที่ติดตามทางอ่าของรัฐบาลเนี่ยท่านก็ไปติดตามได้ทั้งช่องส่องคว้าพารวยขึ้นได้นานแล้วนะขึ้นนานแล้วล่ะท่านก็ไปท่านก็ไปดูตรงนั้นการวิเคราะห์การอะไรต่างๆต่อไปช่องนั้นจะมีการวิเคราะห์เจาะอะไรต่างๆนานาได้แล้วก็จะมีล็อกเป้าด้วยอ่าล็อกเป้ารัฐบาลนี่แหละ <laughs> ผมกำลังทำล็อกเป้ารัฐบาลอยู่นะแต่ไอ้ล็อกเป้านานาชาตินี่โอ้โหสุดยอดมากนะเดี๋ยวกำลังทำล็อกเป้ารัฐบาลอยู่นะมีตัวล็อกเป้าได้ก็จุดสุดยอดเลยของรัฐบาลเนี่ยนะ รัฐบาลก็ไม่นิ่งไงเอาตัวล็อกเป้าได้ ลาวก็รัฐบาลลาวล็อกเป้ารัฐบาลลาวอีกคราวก่อนล็อกเป้ารัฐบาลสี่ตัวแตกนะว่าไปตามนั้นอ่ะกลับมาดูวันนี้เลยวันที่สิบหกนะท่านดูตรงนี้ก่อนวันที่สิบหกเนี่ยผมเอาอันนี้มาให้ท่านดูก่อนนะลักษณะอย่างนี้นะวันที่สิบหกเนี่ยของของรัฐบาลนะอันนี้ของรัฐบาลนะของรัฐบาลของของรัฐบาลนะอันนี้ของรัฐบาลบ่ายบ่ายสามโมงอ่าสามสิบเก้านาทีผมผูกบ่ายสามโมงสามสิบเก้านาทีนะเนี่ยคือดูรัฐบาลเนี่ยผมบังท่านนิดหน่อยนะขยับนิดหนึ่งนะผมว่าผมไม่บังเลยแต่ว่าเออบังบังท่านตรงนี้นะ บังท่านตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยวผมขยับให้นิดหนึ่งครับมันบังครับนะมันบัง บังนิดหนึ่ง โอเคครับอ่าแต่วันนี้ท่านท่านดูตรงนี้ครับก็คือลักษณะตรงนี้นะก็คือ แอล โอ ดี ก็หกหนึ่งแปดนะหกหนึ่งแปดเนี่ยผมว่ามาได้แต่หกเป็นมหาอุดนะครับหกเป็นมหาอุดแต่อยู่มุม ที จี ด้วยนะหกกับแปดอยู่มุม ที จี นะหนึ่งอยู่มุมป้านนะครับหกกับแปดเนี่ยอ่า ที จี แล้วหนึ่งอยู่มุมป้านครับปกติแล้วถ้ามุมนี้ก็เกิดถ้าก็หกกับแปดเนี่ยถ้าตัวใดตัวหนึ่งมาแต่ว่าหกก็เป็นมหาอุดนี่ครับหกเป็นมหาอุดอยู่มุม ที จี ก็มีโอกาสมาสูงนะหกผมว่ามีโอกาสมาสูงเลยนะอกหกนี่โอกาสมาสูงแต่ว่าหนึ่งก็มุมป้านก็มีโอกาสมาเหมือนกันแต่ว่าแปดนี่เขาก็อ่าก็ก็พูดอาจจะน้อยใจไหมไม่พูดถึงกูเลยกูมาซะเลย <laughs> ก็ได้นะก็ตามลักษณะนั้นแต่ว่า ตัวรัฐบาลท่านดูต้องดูตัวนี้อีกทีหนึ่งก็คือตัวตัวตัวเมิดมันคือหกกับหนึ่งนะแต่ตัวเมิดตรงนี้ท่านต้องสังเกตดูจะมาแล้วก็เจอหกครับมันก็เจอหกนะเมิดก็เจอหกเจอหนึ่งใช่ไหมหนึ่งมุมป้านหก จี จี แล้วหกเป็นมหาอุดนะลักษณะอย่างเงี้ยแต่ว่าหนึ่งเนี่ยเขาเป็นประนะอาจจะส่งผลให้หกมาก็ได้เป็นคู่ดูโอกันเนี่ยหกกับหนึ่งคู่ดูโอกันนะหกกับหนึ่งดูโอกันถ้าหนึ่งไม่มาก็หกมาหกไม่มาก็หนึ่งมาอย่างเงี้ยนะประมาณนี้เขาดูโอกันครับนะแล้วก็หนึ่งนี่มาเจอ เอส เซเว่น ดี ด้วยนะหนึ่ง สาม สี่แต่ว่าโดยหลักแล้วไอ้ตัว เอส เซเว่น ดี เนี่ยของรัฐบาลเรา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 ใช้ตัวหลังก็คือสามสี่ สามสี่ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้มาตัว เอส เซเว่น ดี ก็คือสามใช่ไหมแล้วก็สามก็สี่ หนึ่ง สาม สี่นะหนึ่ง สาม สี่นะแต่ว่าหนึ่งเนี่ยจะมาไหมล่ะเพราะหนึ่งนี่เจอ แอล ดี แล้วก็เจอมุม เอ็ม พี แต่ว่าเขาเป็นประนิดหน่อยนะมีมีเขาเรียกมีข้อบกพร่องนิดหนึ่งแต่ว่าเขามาได้ไหมมาได้นะมาได้ไหมมาได้เพราะเขาอยู่มุมที่มาไงแต่ว่าเราก็ถือว่าบกพร่องนิดหนึ่งแหละแต่ว่าโดยหลักแล้วตรงนี้เราจะยึดเอาสามกับสี่ถ้าเกิดว่าหนึ่งไม่มาก็มีแค่สาม หก สี่ หกนะสาม หก สี่ หกนะครับนี่เอาตามนี้ใส่เลยก็สาม หก สี่ หกแต่ผมก็จัดไว้แค่สี่ หกนะหกเอ่อสี่อ่าสาม หกไม่ได้จัดมาสาม หกไม่ได้จัดมานะสาม หกไม่ได้จัดมาแต่ว่าในนี้ไม่แค่สี่ หกนะเพราะว่าทำไมอ่าทำไมยึดสี่อ่ะเพราะว่าสี่เป็น วี อาร์ ครับสี่เป็น วี อาร์ ด้วยมุมป้านด้วยหนึ่ง เจ็ด สี่เนี่ยเป็นมุมป้านใช่ไหมท่านเห็นรู้แล้วเนี่ยหนึ่ง เจ็ด สี่เป็นมุมป้านและเป็น วี อาร์ ด้วยและยิงกับ ทู ที จี นี่แหละก็สี่ หก สี่ แปดนะสี่ หก สี่ แปดก็จัดแค่สี่ หกเต็มๆหน่อยนะครับเพราะหกเป็นมหาอุดไงตามนี้นะตามนี้นะเนี่ยวิเคราะห์ตามทีนี้ท่านมาดูตรงเนี้ยเราดูดูซิมเขาหก ห้า สี่ สามก็เจอสี่เจอหกใช่ไหมอ่าเนี่ยตัวนี้ก็สอง เจ็ด แปด สามก็เจอเจออะไรเนี่ยถ้าถ้าเกิดท่านสี่ หกถ้าก็เอาเนี่ยมาใส่นะเอาสอง สี่ หก เจ็ด สี่ หก แปด สี่ หก สาม สี่ หกมาใส่เลยนะมาใส่เลยนะครับตามนี้เลยนะมาใส่เลยนะครับอันนี้วิเคราะห์ให้ท่านลึกซึ้งนะเนี่ยลึกซึ้งเหมือนพอสมควรเหมือนกันนะตามนี้นะผมก็จัดไว้ตามนี้ใช้เจาะผมก็เจาะไว้ตามนี้เลยจะมาตามที่ผมเจาะหรือเปล่าไม่รู้นะตรงนี้ก็คือตัวอ่าสีอ่าตัวสีธาตุคือหกอยู่แล้วหกเขาเป็นสีธาตุด้วยนะแล้วก็ตัวสาธาตุคือศูนย์ก็หกนะอ่าแล้วก็ตัว เค เอ ดับเบิลยู ที่ไม่ค่อยหลุดเลยก็ห้า หก เจ็ดก็เจอหกครับก็สี่ หกนั่นแหละนะตั้งก็จัดไปสี่ หก แปด หกก็ได้นะสี่ หก แปด หกที่จริงถ้าเราจัดตามนี้ก็หนึ่ง หก เจ็ด หก สี่ หกอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเอาตัวมุมป้านมายิงไงเอาตัวมุมป้านมายิงหรือท่านจะเอาเก้า หกก็ได้นะเก้า หกก็ข้ามข้ามไปนิดหน่อยกันเองเพราะเก้านี่เขาตัวเป็นอิมเปตัสกันนะครับก็จัดไปตามนั้นนะเก้า หก นะเจอหกด้วยนะก็จัดไปตามนี้นะอันนี้ผมก็วางไว้ตามนี้นะเจาะไว้ตามนี้รัฐบาลไทยนะไปดูสายสายสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบแต่วิจริงจริงๆของรัฐบาลไทยอ่ะตามระบบนี้ก็นั่นๆหน่อยแต่ที่จริงถ้ายึดเอาตรงนี้นะท่านยึดเอาตรงนี้ครับ เค เอ ดับเบิลยู เอา เค เอ ดับเบิลยู มาเป็นตัวตั้งก็ได้ครับ เค เอ ดับเบิลยู ก็คือท่านก็ดู เค เอ ดับเบิลยู คืออะไรท่านก็ดูในนี้มีไหม เค เอ ดับเบิลยู เค เอ ดับเบิลยู ก็ห้า หก เจ็ดไง ห้า หก เจ็ดใช่ไหมท่านก็ยึดเอาเอาตัว วี อาร์ เป็นที่ตั้งก่อนคือเจ็ดหรือเอาหนึ่ง เจ็ด สี่เลยมุมป้านอย่างนี้ก็ได้นะท่านเอาหนึ่ง เจ็ด สี่มุมป้านใช่ไหมแล้วก็เอาตัวอ่า ที เอส ดับเบิลยู ที เอส ดับเบิลยู ก็คือ ที เอส ดับเบิลยู อ่าไม่ใช่ ที เอส ดับเบิลยู เค เอ ดับเบิลยู เค เอ ดับเบิลยู ก็ห้า หก เจ็ดนะห้า หก เจ็ด ที เอส ดับเบิลยู ที เอส ดับเบิลยู ท่านดู ที เอส ดับเบิลยู ก็สาม สี่ แปดใช่ไหมเอาแค่นี้ก็พอสาม สี่ แปดก็พอถ้าเป็นของรัฐบาลไทยก็เราก็แค่สาม สี่ แปดก็เจอสี่ก็เอาแค่นี้มายิงกันก็ได้ห้า หก เจ็ด สาม สี่ แปด ห้า หก เจ็ด สาม สี่ แปดใช่ไหมอ่าท่านเอาตรงนี้มายิงแต่ว่าโดยหลักแล้วอ่าเราท่านก็ดูห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ็ดมาก็มานะเพราะว่าเจ็ดเนี่ยไปเจอมุมป้านนะ นะเจ็ดนี้ไปเจอมุมป้านเจ็ดมาก็มาถ้าเจ็ดมาถ้าจะเจ็ดอะไรก็ยิงเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดเหมือนเดิมเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดเหมือนเดิมเจ็ดสี่ก็จะมาด้วยกันไหมล่ะอ่าเขาอยู่มุมป้านนี้เขาจะมาด้วยกันมาแค่นั้นเองเจ็ดสี่เจ็ดแปดนะก็เลยก็เลือกตามนี้เองถ้าเกิดว่าเจ็ดตรงนี้จะมานะมาอ่าถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดไม่มาถ้าเจ็ดไม่มาก็มีห้ากับหกห้ากับหกตั้งแต่ห้าสามห้าสามห้าสี่ห้าแปดหกสามหกสี่หกแปดเนี่ยคือยิงแบบนี้แต่ผมจะทำล็อกรัฐบาลไทยโดยท่านต้องเรียนนะครับท่านต้องเรียนนะอันนี้จุดตามนี้นะการแบ่งกลุ่มดาวการอะไรต่างๆนี่ท่านไปดูในอาไอ้ท่านไปดูใน Executive Channel นะของรัฐบาลแล้วก็มาตรงนี้สูตรอันนี้สูตรรัฐบาลนะผมจะไม่อธิบายนะผมจะอธิบายเยอะหน่อยใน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  Executive Channel นะทำไมไปอธิบายใน Executive Channel ก็คือนะมันเป็นเรื่องอ่า private ส่วนตัวมันพูดได้ครับนะตามนี้เป็นสาธารณะเราก็ว่าไปตามนี้นะสูตรนะท่านก็พิจารณาแล้วกันสีเหลืองกับสีแดงนั่นแหละแต่ว่าสีเหลืองจะเป็นตัวเน้นนะสีแดงเป็นตัวสำรองนะครับตามนี้นะท่านก็ดูตามนี้จะมาตามที่ผมว่าหรือเปล่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะว่าไปตามนั้นนะก็ว่าไปตามนี้อ้าวอันนี้ของรัฐบาลนะอ้าวไปดูที่ฮานอยฮอนสปาดานังเลยสายทำเงินนะรอบทำเงินรอบทำเงินของเรานะรอบทำเงินของเรานะส่วนเมื่อกี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ไปรัฐบาลด้วยท่านก็เอาเย็บเย็บไปที่ <coughs> ที่นานาชาติบ้างก็ได้นะที่นานาชาติบ้างก็ได้เมื่อกี้ ของรัฐบาลไทยนะอ่าชอบไปนานาชาติเหมือนกันนะ วี อาร์ ก็คือสี่นี่ชอบชอบไปแวะที่ธนาคารออมสินก่อนนะชอบไปแวะที่ธนาคารออมสินก่อนนะเพราะฉะนั้นท่านเรียนรู้เรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารออมสินแล้วท่านรู้แล้วจะเอาอะไรใส่เต็มๆนะอ่านะอย่าไปนะเปิดบัญชีเต็มๆนะตามนั้นนะเอาไปดู <coughs> สาย อ่าอ่าสาย relate ของฮานอยออนสปาดานังนะวันนี้นะสาย relate ของฮานอยออนสปาดานัง แอล ดี เราก็เจอหกแปดสี่ครับเจอหกแปดสี่ตัวเมืองได้มีนะตัวเมืองได้มีครับแล้วเจอหกแปดสี่มันก็อยู่แค่นี้มีแปดหกนะครับถ้าเจอตรงนี้นะแปดก็เจอแปดหกเนี่ยครับแล้วก็ตรงนี้ก็เจอสี่ศูนย์ห้าหรือหกศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าก็ได้นะอันนี้ relate นะครับอ้าว relate ไปอ้าวไปดูที่สายวิเคราะห์เจาะจานตามระบบไม่มีเหมิดไม่มีเหมิดครับวันนี้ไม่มีเหมิดนะวิเคราะห์เจาะตามระบบวันนี้ก็สายวิเคราะห์เจาะตามระบบวานนี้เจาะตามระบบนี้ต้นเหนื่อยไอ้ไม่ใช่จะอ่าก็เรียกว่าอะไรสายหวานสายหวานเหนื่อยนะเมื่อวานโอ้โหหวานปลาไม่มาเลยเมื่อวานนี้หวานนี้เหนื่อยนะเมื่อวานนี้หวานหลายรอบไม่ไม่เป็นเป็นเรื่องเลยนะหวานหลายรอบเป็นเรื่องเลยนะท่านเลือก จะเลือกหวานรอบใดรอบหนึ่งก็ได้แต่ถ้าท่านแต่ถ้าท่านเรียนรู้ในเรื่องของไอ้สามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวแล้วท่านจะท่านท่านจะหวานตรงรอบตรงร่องเขาพอดีนะอ้าวอันนี้ดาวจะเลิกสามก็สี่นะวันนี้เหมือนเดิมเมื่อวานนี้ก็สามก็มาสี่ก็มานะเมื่อวานนี้ดาวจะเลิกอ่ะ สามก็มาสี่ก็มาแต่สามก็มาสี่ก็มาครับตามนั้นเลยเอาวันนี้ผมก็ตามนี้นะวิเคราะห์เจาะจากระบบหกกับหนึ่งทำเราได้ตังค์นะหกกับหนึ่งทำเราได้ตังค์ผมก็จัดไว้ที่นี่หนึ่งศูนย์ อ่าหนึ่งเก้าหกสี่สามหกเอ้ยทำไมจานมันแปลกๆก็ใช่เลขวันนี้จะแปลกนิดหน่อยเพราะว่าระหว่างตัวตัวตัวอ่าระหว่างตัว เนี่ยก็คือตัว อาร์ เอส กับตัว เค ดับเบิลยู เขาตรงกันหกหนึ่งท่านจะตัดหกหนึ่งเลยก็ได้นะเก้าหกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งนี้เลยก็ได้นะเพราะว่าระหว่าง อาร์ เอส แล้วก็ตัว เค แอล เอ็น เนี่ยเขาเจอกันพอดีนะ อ่าเจอกันพอดีคือหกหนึ่งเลยสามหกหนึ่ง สี่หกหนึ่งนี้ก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาตรงกันนะหกกับหนึ่งตรงกันผมก็เลยมาจัดไว้นี่ก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หกสี่ สามหกเนี่ยผมก็จัดไว้ตามนี้นะจัดแปลกๆนิดหน่อยนะจัดแปลกๆนิดหน่อยนะจัดแปลกๆนิดหน่อยก็แล้วกันนะก็จัดแปลกๆนิดหน่อยแล้วกันเพราะว่าเอาเอาเอาหกกับหนึ่งเนี่ยไปยิงกับดาวเจ้าฤกษ์เอาหกเนี่ยไปยิงกับดาวเจ้าฤกษ์แต่เอาหนึ่งไปยิงกับโอเดส <laughs> จัดแปลกนิดหนึ่งนะนี่คือวิธีการครับเพราะว่าโอเดสเอ่อ ดี เอ็ม วาย อ่าไม่ใช่ ดี เอ็ม วาย ดี เอ็ม วาย มันเก้ากับศูนย์นะโอเดสนี่แหละแล้วก็ส่วน เค โอ เอ็น คือหกกับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ อาร์ เอส หกกับหนึ่งเหมือนกันถ้าเกิดตรงนี้มัน match กันปุ๊บมันมาหกหนึ่งก็หกหนึ่งเลยนะสามหกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง เก้าหกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งเลยนะตามนี้เลยนะครับว่าไปตามนั้นต้องดูด้วยดูว่าตัวเป้าคืออะไรตัวล็อกเป้ามีไหมตัวเป้าท่านรู้จักไหมถ้าตัวล็อกเป้าได้ไหมถ้าเจอก็จับเต็มที่เลยอ่าหรือเอาหกกับหนึ่งไปยิงกับตัวเป้าก็ได้หรือเอาหกกับหนึ่งไปยิงกับตัวล็อกก็ได้อย่างนี้นะตามนั้นต้องดูเรียนล็อกเรียนล็อกเรียนตัวหาเรียนตัวล็อกเรียนตัวเป้านะท่านหาได้ตรงนี้ปุ๊บมันจะนิ่งๆนะครับอ้าวอันนี้ของอ่าฮานอยสปาดานางนะสายหวานเมื่อวานอ่าสายหวานสายหวานตามนี้นะเมื่อวานสายหวานท่านเหนื่อยนิดหน่อยนะสายหวานเหนื่อยเหนื่อยเมื่อวานนี่เหนื่อยเลยแหละแต่ว่าจะหวานสั้นเมื่อวานไม่เหนื่อยนะเต็มเต็มนะหนึ่งสองเต็มเต็มเลยสายหวานสั้นสายหวานสั้นเต็มเต็มเลยนะเพราะว่าเมื่อวานนี่สายหวานสั้นท่านไม่เหนื่อยครับเมื่อวานนี่สายหวานสั้นยิ้มจาก อ่ากรุงเทพถึงโน่นเลยยโสธรเลย <laughs> ยิ้มจริงๆอ่ะยิ้มจากกรุงเทพถึงโน่นอเมริกา <laughs> เมื่อวานนี้หนึ่งสองนี่โอ้โห สุดยอดจริงๆนะเอาตามนั้นแล้วกันนะนี่ก็ให้ท่านดูตามนี้สายหวานยาวนะเอาส่วนถ้าอยากจะวิเคราะห์ให้ลึกทั้งรัฐบาลไทยทั้งอะไรต่างๆนานาท่านก็ไปติดตามทาง Executive Channel นะสมัครเป็นสมาชิกนะขอบคุณท่านที่สมัครเป็นสมาชิกเข้ามานะครับขอบคุณตามนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับทุกอย่างนะครับมันขึ้นอยู่ที่จิตทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ใจถ้าใจเรานำพาไปทางไหนมันก็จะนำพาไปทางนั้นท่านอย่าลืมนะครับว่าความคิดของท่านเป็นคลื่นเมื่อท่านส่งกระแสคลื่นออกไปคลื่นก็กลับมาหาท่านอย่างแน่นอนถ้าเป็นคลื่นที่ เป็นกระแสความคิดที่ดีมันก็เป็นกระแสคลื่นที่ดีก็จะกลับมาหาท่านเป็นพันเท่านะเป็นร้อยเท่าพันเท่าอย่างแน่นอนชัดเจนเพราะนั้นท่านต้องเข้าใจเสมอว่าความคิดเป็นคลื่นคิดอย่างไรจะได้สิ่งนั้นนะครับให้อะไรจะได้ตามนั้นแล้วก็ขอให้ท่าน คิดในทางที่ดีรับเทพอรุณตอนเช้าๆอารมณ์ดีสดใสแล้วก็มีเทพอรุณส่งความ นำพาท่านไปสู่โชคลาภในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีอารมณ์หลักเป็นอารมณ์ที่ดียิ้มสดใสรับทรัพย์ทั้งวันหยิบเงินล้านโชคดีครับ